ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดรบัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหม่วันนี้บอกโมเมนตัมการขยายตัวของจีนนี่ตั้งแต่ประกาศตัวเลขออกมานะคะ ไม่ค่อยจะดีเลยและหลายคนก็กลัวว่าเออจะเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อฝืดหรือเปล่า มันมันเกิดอะไรขึ้นกับจีนคะดรบัณฑิต
คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยพอจีนก็ยกเลิกมาตรการโควิดเนี่ย ใครๆก็นึกว่าเศรษฐกิจจีนจะพุ่งทะยานใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้ใช้จ่ายมานานแล้วก็ไอ้มาตรการคุมเข้มโควิดเป็นศูนย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักมือ
ค่ะ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเมื่อเขา
ค่ะ
หมดโควิดลงเขายกเลิกมาตรการเหล่านี้ ตัวเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้พุ่งทะยานนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลับดูท่าทางจะแผ่วลงตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยไตรมาสสอง
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขล่าสุดที่ออกมาในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเลยนะ มันอย่างอัตราเงินเฟ้อติดลบ
อืม
ศูนย์จุดสาม เนี่ยก็แสดงว่าไอ้ภาวะภาวะไอ้ความอ่อนแอเนี่ยมันมันซึมอยู่ในทุกๆส่วน ทำให้
ค่ะ
ทำให้ไม่มีการใช้จ่ายและถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบริโภคการลงทุนการส่งออกการนำเข้า สินเชื่อก็ดีนะรู้สึกว่ามัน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 อ่อนตัวหมดเลยอ่ะมันชะลอตัวหมดเลย แล้วก็ค่าเงินค่าเงินหยวนก็อ่อนนะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อก็ก็ลดลงที่สำคัญก็คืออัตราการว่างงานนะของคนหนุ่มสาวในเขตเมือง
ค่ะ
ก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันแสดงว่าใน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 
อืม ค่ะ
ตัวเศรษฐกิจจีนตอนนี้มันค่อนข้างที่จะที่จะอ่อนไหว แต่ที่พอตัวเลขเงินเฟ้อมันติดลบเนี่ยคนก็นึกถึงภาวะเงินฝืดใช่ไหมครับ ภาวะเงินฝืดหมายถึงภาวะที่ราคาสินค้ามันลดลงต่อเนื่องเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำซึ่งมันจะมีผลทำให้คนเนี่ยคล้ายๆกับว่าไม่อยากซื้อไม่อยากลงทุนเพราะว่าถ้าซื้อตอนนี้ก็กลัวจะแพงเกินแล้วกลัวให้ราคามันลดลงอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมรอราคามันลดลงมันก็เลยทำให้ยิ่งการการใช้จ่ายต่างๆก็ก็ก็ยิ่งจะ
ค่ะ อืม ค่ะ หลงอีก ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ยิ่งจะนั่นเขาก็เลยมีความเป็นห่วงใยว่าเอ๊ะนี่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการชะลอตัวหรือเปล่า แล้วก็
ค่ะ
มันจะนำไปสู่ภาวะถดถอยหรือเปล่าแล้วมีคนพูดถึงตัวอย่างของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นที่เคยเจอปัญหาเหล่านี้มา
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเผื่อเราดูเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างที่จะใกล้ๆกับว่ามีความเห็นว่าที่จีนไม่พุ่งทะยานตอนหลังโควิดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีมันมีปัญหาอยู่หลายปัญหาที่ยังที่ยังไม่ได้แก้ไข แล้วก็ตัวเศรษฐกิจจีนตอนนี้ถ้าชะลอเนี่ยหลายๆคนก็นึกถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม ที่ภาครัฐจีนจะชอบทำนะลงทุนลงทุนโน่นเนี่ยแต่จริงๆแล้วคราวนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรื่องของการใช้มาตรการกระตุ้นแล้ว
ค่ะ ไม่เป็น กระตุ้น
อาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันเหลืออยู่แล้วมันยังไม่ได้แก้ไขทำให้เซนติเมนต์ในเศรษฐกิจจีนไม่ไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยใช้จ่ายไอ้สองเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่ากระทบกับความรู้สึกของคนก็คือเรื่องอสังหา
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของไอ้
ค่ะ
หนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับสองเรื่องนี้มันก็เลยเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเนี่ยและปัญหามันก็มีให้เป็นข่าวตลอดเวลามันก็เลยทำให้ภาวะไอ้ความเชื่อมั่นต่างๆมันก็มันก็ทรุดลงครับ
ค่ะดรบัณฑิตคะคือ นายกรัฐมนตรีจีนหลี่เฉียงก็บอกคือบอกว่าเออยังไงก็แล้วแต่เราจะพยายามทำให้เศรษฐกิจโตได้ตามเป้าหมายแต่ไม่บอกรายละเอียดว่าจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะแต่ทีนี้หลายคนคือคือคาดหวังกับเรื่องของมาตรการที่จะไปกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าอย่างที่ดรบัณฑิตบอกไปว่าคือก็อาจจะเอาไม่อยู่นะถึงจะเอามาตรการเพื่อยังไงทีนี้มันมันเริ่มแย่มาอย่างไงคะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จากกรณีเอเวอร์แกรนด์นะซึ่งดูเหมือนว่าจะกำลังกำลังจะกลายเป็นโดมิโนไปถึง บริษัทอื่นๆในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ ครับครับ ครับคือเราต้องนึกภาพย้อนกลับไปว่าจีนเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยเป็นเป็นเศรษฐกิจที่อยู่ในสมัยสังคมนิยมมาตลอดถูกไหม เพราะฉะนั้นคนจีนธรรมดาเนี่ยจะไม่มีบ้านใช่ไหมเป็นของรัฐหมดอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ค่ะ
พอมาพอมาสักประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยรัฐบาลจีนเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยน โดยที่ให้ให้คนจีนมีบ้านได้แล้วก็ให้ตัวรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยซึ่งซึ่งมีที่เยอะนะ ก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยให้ให้เช่าที่ดินระยะยาวให้กับพวกบริษัทอสังหา บริษัทอสังหาก็เลยปลูกแฟลตปลูกบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ขายให้คนจีนคนจีนก็ชอบมากเลยเพราะว่าเขาไม่เคยมีบ้านถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดภาวะไอ้เนี่ยบูมทางด้านอสังหาเนี่ย แล้วทุกคนก็ได้ก็ได้ประโยชน์นะว่าคนคนจีนก็มีบ้านนะ รัฐบาลท้องถิ่นก็มีรายได้ใช่ไหมจากการให้เช่าที่บริษัทอสังหาก็ร่ำรวยจากการทำธุรกิจพวกแบงก์พาณิชย์ต่างๆก็ก็
ค่ะ
happy เพราะว่ามันมากู้เงินแบงก์ไปทำธุรกิจอ่ะพูดง่ายๆอันนี้มันก็เป็นวัฏจักรขาขึ้นซึ่งมันได้เป็นเครื่องยนต์สำคัญมากๆเลย ที่มันขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจจีน
ค่ะ
double digit อ่ะจำได้ไหมสมัยก่อนเลขสองหลัก
ค่ะค่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละมันมาจากตัวนี้เป็นหนึ่งในในเครื่องยนต์นั้นจนทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันโตถึงขนาดประมาณหนึ่งในสามของ จี ดี พี เลยนะ อันนี้มันโตมากขนาดนั้นแต่นี้พอโตมากๆเขามันก็เจอปัญหาโตเร็วถูกไหมมีปัญหาอาจจะมีปัญหาฟองสบู่เป็นเป็นเป็นจุดๆแต่ที่สำคัญนั่นคือตัวเศรษฐกิจช่วงก่อนโควิดแล้วก็ช่วงในช่วงโควิดเนี่ยมันมันมันแย่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้มันก็เลยตัวอสังหาก็ถูกกระทบหนัก
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันมีมาตรการของภาคทางการออกมาที่พยายามที่จะลดความร้อนแรง ในธุรกิจ
ค่ะค่ะ
ในธุรกิจ
ค่ะ
อสังหา ก็คือไปกำหนดไปไปไปดานเงินกู้อย่างเงี้ยนะการก่อหนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ เงินกู้ของบริษัทค่ะ
ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันชะงักก็เกิดปัญหาสภาพคล่องแล้วก็เกิดแล้วมันก็ลามไปลามไปลามไปแล้วมันก็เป็นปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นแหละ แล้วตอนนี้ปัญหามันก็มันก็ยังยังไม่หยุดนะพอพอโควิดกลับมาเนี่ยแต่ทุกคนคิดว่าทุกอย่างมันจะกลับไปดีมันก็กลับไปเรื่องเดิมมันก็เลยทำให้ทุกอย่างกลับเป็นมูดของการชะลอตัว
ค่ะ
แต่ที่ปัญหาคือต้องตระหนักว่าเรื่องอสังหานี่ปัญหามันใหญ่มากผมว่าจีนเขาวางตัวลำบากถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าตัวรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ก็คิดว่าควรจะต้องแก้ไข
อืมค่ะ
แต่ปัญหาคือเรามันมันจะแก้ยังไงเนื่องจากมันใหญ่และที่สองก็ควรต้องให้กลไกตลาดเป็นตัวทำงานใช่ไหม อันไหนที่มันฟุ้งเฟ้อไปที่มันเกินไปก็ควรจะต้องปล่อยให้มันให้มันไปตาม
อืมค่ะ
ลักษณะของธุรกิจอะนะถ้าเผื่อจะมีปัญหาก็มีปัญหาไป แต่ขอให้อย่าไปทำให้ส่วนอื่นๆของเศรษฐกิจเช่นสถาบันการเงิน มีปัญหาตามมาแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมว่าจีนเขาพยายามจะทำนะแต่ว่าเขาคงยังไม่ประกาศออกมาแบบชัดเจนว่าจะทำยังไง มันก็เลยทำให้ความคลุมเครือเนี่ยมันก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นต่างๆลดลง อันนี้แต่อีกตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกันเลยก็คือหนี้ของ
ค่ะ
รัฐบาลท้องถิ่น จำได้ไหมแล้วรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะ
อืมค่ะ
เวลาเวลาเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวอะไรเนี่ยก็จะให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยไปกู้เงินมาแล้วก็มีรายได้จากการให้เช่าที่เนี่ยเอามาลงทุนนะสร้าง infrastructure สร้างโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งซึ่งถ้าเราไปดูในจีนเนี่ยทุกหย่อมย่าเลยนะ ทุกเขตเลยเนี่ยมันจะเจริญขึ้นทันทีเลยใช่ไหมฮะเห็นไหมมันจะมีอะไรต่ออะไรดูแล้วมันเจริญมากส่วนหนึ่งก็มาจากการลงทุนของสองรัฐบาลท้องถิ่น แต่การลงทุนเหล่านี้มันมาจากการก่อหนี้ไง ยันหนี้มันต้องชำระคืนแต่นี่ถ้าเผื่อเศรษฐกิจไม่ดีเอ่ออสังหาไม่ดีค่าเช่าไม่มาอะไรต่ออะไรเงี้ยหรือโครงการที่ลงทุนไป
อืม
มันไม่สามารถที่ให้ผลตอบแทนเชิงพาณิชย์ได้ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเรื่องการชำระหนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็มันเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ตลาดการเงินก็ก็มีความเป็นห่วง
ค่ะ
แล้วก็ตัวรัฐบาลจีนเองก็ก็ตระหนักนะ ผมว่าเนี่ยคงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คราวนี้นะที่เศรษฐกิจจีนจะรอเนี่ยไม่ได้พูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้ไอ้โครงสร้างพื้นฐานเลยใช่ไหมครับ เป็นเงียบๆคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยเพราะว่านี่มันเป็นเป็นเป็นเริ่มเป็นระดับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ Fitch Rating ก็ออกมาขู่ๆหน่อยใช่ไหม
อ่าอ่าค่ะ
ว่าว่าตามดูว่าเนี่ยไอ้ปรับลดไหมไอ้ credit rating ของจีนเนี่ยนะแต่ก็จะมีอยู่บนเงื่อนไขว่ามันจะสร้างปัญหาหนี้เพิ่มขึ้นไหมในส่วนอื่นๆก็คือถ้าอยู่ก่อหนี้เพิ่มเนี่ยก็อาจก็อาจจะอาจอาจจะเข้าข่ายอะไรแบบนี้
เรตติ้งจีนค่ะ
มันก็เลยทำให้ทำให้ตัวการแก้ไขปัญหาคราวนี้มันไม่ง่ายเหมือนเหมือนอย่างเดิม แล้วถ้าเกิดจะแก้เนี่ยไอ้การกระตุ้นอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งมันอาจจะก่อหนี้มากขึ้นสองอาจจะไม่ใช่เป็นสาเหตุหลัก สาเหตุหลักไปอยู่ที่แก้ปัญหาในธุรกิจอสังหาแล้วก็ แค่ว่าแก้ปัญหาใน หนี้รัฐบาลท้องถิ่นซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนว่าว่าจะแก้ยังไง มันก็เลยทำให้ไอ้ภาพของการออกมาแก้ไขปัญหาคราวนี้นะมันดูช้าๆเพราะว่ามันมันมันมีจุดคิดตรงเนี้ย
ค่ะ
ว่าว่าควรจะต้องทำยังไงครับ
ค่ะ ดรบัณฑิตพอพูดถึงเรื่องของธุรกิจอสังหาพูดถึงคำว่าฟองสบู่แตกหลายคนก็จะย้อนไปเทียบกับซับไพรม์ จีนลักษณะนั้นไหมคะหรือว่าหรือว่าจะจะเป็นยังไงจะเหมือนจะต่างกับตอนซับไพรม์ยังไงบ้างนะคะ
คือเท่าเท่าเท่าที่ตามข้อมูลเนี่ยผมคิดว่าเขาเขามีมามาพอสมควรแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะที่ที่เรามีข่าวเรื่องเอเวอร์แกรนด์ที่ก่อน
Default Evergrande ค่ะ
จากนั้นจากนั้นมันก็เริ่มมีมีมีข่าวเรื่อยๆแล้วก็มีข่าวตามมาใช่ไหมครับ แต่ว่าผมคิดว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็คงจะเข้าไปดูแลเต็มที่อ่ะแต่ว่าก็คงจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นข่าวมากมายเพราะฉะนั้นภาวะตอนนี้ก็คือว่าภาวะที่มันซบเซา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นยังไม่กลับคืนมามันจะเป็นคล้ายๆญี่ปุ่นมากกว่านะจำได้ไหมญี่ปุ่นก็เกิดปัญหา
อืมค่ะซึมยาวๆ
ปัญหาฟองสบู่แตกนี่นะแต่ผมคิดว่าของจีนเนี่ยอาจจะยังใช้คำว่าฟองสบู่แตกไม่ได้นะเพราะว่ามันยังมันยังไม่มันยังไม่เห็นชัดอ่ะมันอาจจะมีเป็นจุดๆมีเป็นบริษัทนะแต่ว่าอย่างอย่างกรณีของญี่ปุ่นนี่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
และญี่ปุ่นก็ไม่ได้เกิดวิกฤตแบบแบบแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมที่มันลามไปทั่วโลกอ่ะ
อ่าค่ะ
เป็นก็เพราะว่าญี่ปุ่นก็พยายามจะแก้ไขปัญหาเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็เลยทำให้ไอ้การแก้ไขปัญหาเนี้ยใช้ใช้เวลานานมาก มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นซบเซามาโดยตลอดเลยอันนี้ที่ที่หลายคนห่วงเนี่ย
ค่ะ
ก็คือประเด็นนี้แหละว่าว่าว่าจะมีไหมโอกาสไหมที่เศรษฐกิจจีนจะจะลงไปแบบญี่ปุ่นนะซึ่งผมคิดว่าคงจะ คงจะไม่ง่ายที่ที่จะเกิดปัญหาเหล่านั้นมา เพราะว่าเพราะว่าศักยภาพทางการเงินของรัฐบาลจีนดีมากเลยนะในแง่ของ
อืม ค่ะ
ทุนสำรองระหว่างประเทศที่เขาสามารถจะใช้เงินเข้าแก้ไขปัญหาได้เนี่ย มันก็เลยทำให้ความห่วงใยเหล่านี้มันมันมันลดลงแต่มันก็เป็นความความความห่วงใยได้
ค่ะ
งั้นที่เราต้องติดตามก็คือว่าอันเนี้ยท่าทีของรัฐบาลจีนนะ
ค่ะ
ว่าจะเข้าไปแก้ไขสองปัญหาที่มันอยู่ในใจของนักลงทุนของผู้บริโภคยังไงก็คือเรื่องอสังหา
ค่ะ
กับเรื่องรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยซึ่งในบทความเนี่ยผมก็พูดถึงเรื่องที่เราสามารถจะติดตามได้ อยู่สองสามอย่าง คือในในสไตล์จีนนะครับเขาคงไม่ประกาศออกมาแบบที่บ้านเราชอบทำนะคือแผนปฏิรูปแผนแก้ไขใหญ่โต
อืม เออ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เขาจะพยายามที่จะส่งสัญญาณส่งสัญญาณออกมาในแง่ของว่ามันมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อืมอืม
แล้วให้เราไปตีความว่าเนี่ยเขากำลังแก้อยู่นะนะครับเช่นในเรื่องเราอาจจะมีข่าวเรื่องการปรับกฎระเบียบอะไรต่างๆใช่ไหม ในธุรกิจอสังหาเนี่ยเพื่อทำให้ตลาดมันทำงานได้ได้มากขึ้นลดการแทรกแซงของภาครัฐลงอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
หรืออาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นถี่ขึ้นใช่ไหมชัดเจนขึ้น คนจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องไปนั่งเดานะเช่นตอนนี้หนี้เสียเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการให้ข้อมูล มากขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรติดตามก็คือผู้บริหารระดับสูงของจีนเนี่ย เวลาเขากล่าวสุนทรพจน์ในสถานที่สาธารณะเนี่ยถ้าเขาพูดถึงเรื่องปัญหาเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
underline message อยู่เสมอเลยใช่ไหมครับก็คือแค่พูดไงพูดพูดระหว่างบรรทัดอะเนื้อความระหว่างบรรทัดอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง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 ติดตามว่าว่าเนี่ยเขาจะสื่ออะไรออกมาในอนาคต
อ่า อ่า เป็นค่ะ
ผมคิดว่าสองสามเรื่องเนี่ยคือสิ่งที่นักลงทุนควรต้องติดตาม
ค่ะ
เพื่อที่จะเพื่อที่จะประเมินนะว่าว่าเขาจะไปทางในการแก้ปัญหาเชิงปฏิรูปหรือไม่นะครับแต่คิดว่าไอ้โมดของการเข้าไปกระตุ้นโดยใช้เงินเนี่ยอาจอาจอาจจะอาจจะมี
ค่ะ
มีอะไรล่ะมีมีความรู้สึกว่าน่าทำน้อยน้อยลงจากปัญหาที่มีอยู่
อืมค่ะแล้วก็มันแต่เมื่อสักครู่ที่ดรบัณฑิตพูดเนี่ยนะคะว่าพอภาคอสังหาริมทรัพย์เหมือนกับหยอดขายก็ไม่ดีรายได้ของบรรดารัฐบาลท้องถิ่นที่เคยได้จากกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็น้อยลงไปแล้วมันอาจจะกระทบกับหนี้ของกลุ่มรัฐบาลท้องถิ่นมันเราต้องระวังยังไงบ้างคะคือมันจะจำกัดแค่ในจีนไหมเมืองไหนที่รวยก็อ่ะเขาก็ยังมีรายได้อยู่จะไปจำกัดเฉพาะเมืองที่รายได้ไม่ค่อยดีหรือเปล่าหรือว่ามันมันสามารถจะคุมได้อยู่ในจีนหรือเปล่านะคะ
ก็มันก็คงจะสามารถคุมได้อยู่อยู่อยู่ในจีนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลท้องถิ่นนี่รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยโดยพฤตินัยนะผมว่านะ มันก็เป็นมันก็เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลกลางใช่ไหมที่ต้องเข้ามาดูแล
นี่รัฐบาล อ่าค่ะ
เหมือนเหมือนบ้านเราเนี่ยถ้าเผื่อใครใครจังหวัดไหนมีรัฐบาลท้องถิ่นไหนมันมีมีหนี้อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแก้ไขเลยถ้าแก้ไขไม่ได้ทางรัฐก็ต้องเข้าไปดูแลถูกไหม
อ่าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบประชาชนอันนี้ก็คล้ายๆกันผมว่า
อืมค่ะ
แต่ว่าเขาพยายามจะให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยมีแผนแก้ไขของของของตัวเองก่อน แล้วก็มันอาจจะไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นในทุกรัฐบาลท้องถิ่นนะ จีนมันก็ใหญ่มากนะจะต้องมานั่งดูว่าอันไหน
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อันไหนมันจะเป็นตัวหนักแต่ตัวเลขรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะเยอะนะและพูดถึงสต็อกของหนี้หรือยอดคงค้างของหนี้เนี่ยมีคนโค้ดตัวเลขใน ในบทความต่างๆในประมาณห้าสิบเก้าล้านล้านหยวนเนี่ยซึ่งเยอะมากเลยนะประมาณ แปดจุดห้า
อืม
เอ่อ แปดจุดสองห้า
ค่ะ
ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นสต็อกของหนี้ที่ที่ ที่ที่มีอยู่ซึ่งต้องต้อง service ต้องชำระหนี้ชำระดอกเบี้ยเนี่ย มันก็ต้องหาหา cash flow นะก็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 มาช่วยมันก็อยู่ที่วิธีว่าอาจอาจจะต้องมีวิธีการหา cash flow โดยวิธีอื่นๆนะ
ค่ะแปดจุดสองห้า
เป็นอาจจะเป็นเรื่องของภาษีค่าธรรมเนียมที่ต้องปรับขึ้นอะไรก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ อืมค่ะโอ้โหคือหนี้ท้องถิ่นรัฐบาลท้องถิ่นทั้งหมดนี่แปดจุดสองห้าล้านล้านดอลลาร์ก็คือสองร้อยแปดสิบแปดล้านล้านบาทนึกไม่ออกเลยนะ จี ดี พี เราสามสิบห้าเอง
อ่าเนี่ยที่ไอ้ที่ตัวเลขนี่ตัวเลขที่ดูแล้วมันใหญ่มากผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ก็โค้ดมา
เออเราเรางบประมาณประจำปีค่ะ เออ เออ
แต่ดูแล้วดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะที่ดูดูเป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ แต่ว่าเป็นภาพไม่ดีเลยนะคะทีนี้ดรบัณฑิตคะอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะว่าแล้วรัฐบาลจีนรัฐบาลกลางหรือว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยเขามาถูกทางแล้วหรือยังกับการที่เขาลดดอกเบี้ยคือเราเห็นที่อื่นนะเขาก็ปรับขึ้นปรับขึ้นดอกเบี้ยกันแต่จีนบอกว่าเออเขาต้องเหยียบเบรกต้องต้องชะลอเลยการที่ลดดอกเบี้ยแต่ลดแบบจุ๋มจิ๋มมากอะที่อื่นก็ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมคะแต่จีนก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันมันพอมันเป็นทิศทางที่ถูกแล้วหรือยังนะคะ
ครับครับ ที่จริงที่เขาทำมันมีอยู่สองประเด็นคือหนึ่งตลาดก็เซอร์ไพรส์นะออกมาทำไมใช่ไหมตอนเนี้ยใช่ไหมครับเหมือนกับฉุกเฉินนะเหมือนกับฉุกเฉินอันที่สองก็ออกมานิดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นนั้นมันก็เลยมันก็เลยรู้ว่าเนี่ยก็ก็พยายาม พยายามจะให้ความสำคัญเรื่องสภาพคล่องใช่ไหมที่จะลดต้นทุนนะที่จะที่ให้ให้
ค่ะ
พยายามจะตัดปัญหาในเรื่องสภาพคล่องไปแล้วก็คงจะมีการอัดฉีดสภาพคล่องตามไปด้วยนะผมก็ยังยังไม่เห็นตัวเลขแต่อันนี้ก็เพื่อทำทำให้ตัวระบบการเงินของจีนเนี่ยมันมีมันมี cash flow มันมีสภาพคล่องอยู่ แต่ตลาดก็ก็บอกว่านี่มันไม่พอเพราะว่าเรากำลังมองไปที่สองปัญหาหลักที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมครับ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยมันมันก็ช่วยได้แค่เรื่องของสภาพคล่องในแง่ของต้นทุนการเงินที่ต่ำลง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของปัญหาหนี้สาธารณะของรัฐบาลท้องถิ่น ปัญหาเรื่องหนี้ของในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องมีแนวทางที่ที่ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นแล้วก็เป็น เป็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นซึ่งตอนนี้ก็รอว่าเขาจะ เขาจะเขาจะเริ่มไปในในในแนวทางนี้ยังไงนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่ามันก็เลยสะท้อนนะว่าไอ้โมเดลการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเนี่ยที่ใช้ตัวอสังหานะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็ใช้และ
อืม
การการก่อหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นเป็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 นตัวขับเคลื่อนด้วยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งทั้งสองโมเดลเนี่ยทั้งทั้งสองตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันมันยึดโยงกับเรื่องของการสร้างหนี้ครับ ใช่ไหมครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งมันมันก็จะต้องมี
ค่ะ
limit อะก็คือหนี้ไม่สามารถไปได้สูงระดับที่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 ควรเป็นเพราะว่าไอ้ความไอ้ความรู้สึกว่าเรามี capacity ในการชำระหนี้เนี่ยมันมันก็จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับคนหนี้มากๆเนี่ยไอ้ตอนก่อหนี้ใหม่ๆก็ไม่มีใครว่าถูกไหมแต่พอถึงจุดหนึ่งหนี้สูงเกินไปหรือรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับไอ้ความสามารถในการหารายได้เนี่ยมันก็จะเจอเจอภาวะแบบเนี้ยก็คือภาวะที่ตลาดก็คล้ายๆกับว่ายังยังยังต้องการความความเชื่อมั่น อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่แสดงว่าไอ้ตัวโมเดลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะ จากจากเรื่องของการขับเคลื่อนโดยการใช้การก่อหนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุน
อืม
อาจจะกลับไปสู่การก่อการเติบโตในเชิงคุณภาพมากขึ้นนะเรื่องนวัตกรรมเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไร
อืม
ซึ่งผมคิดว่าตัวประธานาประธานาธิบดีก็ก็เคยพูดเรื่องนี้นะครับว่าว่า จะไป Green Economy ใช่ไหมจะไป Innovative Economy อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะแหมขอบคุณแหมจริงๆไม่รู้จะพอมีเวลาไหมอยากถามเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจของดิฉันยังเรียกสภาพัฒน์นะสสชนะคะสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคือคือเดิมเนี่ยเคยประเมินว่าเศรษฐกิจทั้งปีอาจจะขยายตัวได้สูงสุด สามจุดเจ็ด แต่ตอนนี้ปรับประมาณการตัวเลขมาอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะตัวเลขที่ที่ออกมาระยะหลังๆเนี่ยนี่มันมันมันสะท้อนอะไรยังไงบ้างในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเรานะคะ
ไอ้นี่ผมไม่แปลกใจเลยนะแล้วผมคิดว่าไอ้การ การปรับลดการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยจะจะมีมา
ค่ะ
มากขึ้นจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็
อ่า
เพราะว่ามันมันมีจุดชัดเจนเลยว่าเศรษฐกิจเราปีนี้ค่อนข้างจะเป็นเศรษฐกิจที่ที่ซบเซานะ แล้วก็เพราะว่า
อืม
รุมเร้าด้วยปัจจัยทั้งภายในและและภายนอก งั้นลงมาถึงสองจุดห้า
ค่ะ
กับสามเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยเพราะว่าผมคิดว่าต่ำกว่าสามมาตั้งนานแล้วนะครับ
โอ้ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่า ถ้าจะดูการประมาณการหน่วยงานรัฐหน่วยงานอื่นๆเนี่ยหรือแบงก์เนี่ยก็ให้ประมาณสามกว่าๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้าลงมาในระดับ สองจุดห้า
ค่ะ
ถึงสามเนี่ยก็คิดว่าคงคงจะไม่แปลกใจเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวอำนาจซื้อในประเทศของเรามันอ่อนแอมากกำลังซื้อนะ
อืม อืมอืมค่ะ
มันมันสะท้อนชัดเลยจากตัวเลขเงินเฟ้อเราที่ต่ำมากๆคือสินค้าราคาไม่ขึ้นมากเท่าไหร่เพราะว่าคนไม่มีกำลังซื้อใช่ไหม ถ้าเผื่อคนใช้จ่ายก็อย่างเต็มที่ราคามันก็จะขึ้นอันนี้มันก็สะท้อนชัดเจนงั้นไอ้
ค่ะ
driver ตัวสำคัญของเรา domestic demand เนี่ยมันก็มันก็อ่อนแอ อันที่สองก็คือเรื่องของการส่งออกก็ติดลบมาตลอดทั้งปีปีนี้ถูกไหมครับเพราะเศรษฐกิจโลก
อืมค่ะ
โต อันที่สามการท่องเที่ยวที่ที่ฟื้นตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ฟื้นตัวในขณะที่
ค่ะ
อย่างที่อยากเห็นนะ ก็คือตัวเลขไม่ได้ออกมาอย่างที่ก็ประมาณการกัน ก็ยังฟื้นตัวอยู่ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขที่เราอยากจะเห็น แล้วก็เป็น driver ของของเศรษฐกิจตัวเดียวเพราะว่าภาครัฐบาลที่เคยจ่ายนะเคยใช้จ่ายนะตอนนี้ก็ถูกถูกแค่ว่าถูกจำกัดโดยเรื่องของงบประมาณและความล่าช้าของงบประมาณ นั่นดูแล้วแล้วก็เรื่องของการเมืองนะที่ทำให้
อืม
sentiment ของนักลงทุน ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเนี่ยสมัยก่อนก็มีคนพูดในเชิงที่ว่าไอ้การเมืองมันช้าก็คงไม่เป็นไรมั้งใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้คนเริ่มจะพูดมากขึ้นเลยว่าไอ้การเมืองที่ช้าเนี่ยมันทำให้มีผลต่อเศรษฐกิจ
อืมค่ะ
ทุกอย่างมันหยุดนิ่งหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัจจัยซ้ำเติม
ค่ะ
อย่างนี้ผมคิดว่าท่านจะให้พูดตอนนี้นะโดยยังไม่ได้ดูคำอธิบายของสภาพัฒน์นะ คิดว่าแล้วก็มันยังมีปัญหาเรื่องเรื่องการผลิตภาคเกษตรอีกนะ
ค่ะ
ที่มันจะตามมาเรื่องอากาศเนี่ยเรื่องภาวะแห้งแล้งอะไรต่ออะไรเนี่ยนี่มันก็เลยเป็นประเด็น
อ่า เรื่องอีเวน ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าสี่ห้าเรื่องเนี่ยน่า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 จะเป็นปัจจัยหลักที่มันทำให้เศรษฐกิจปีนี้
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คล้ายๆกับดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น แต่หลายอย่างมันก็สะท้อนปัญหาของโลกแล้วนะโลกเราก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม อ่า
ดูทุกทุกทุก
ค่ะ
sector ทุกทวีปเนี่ยก็ดูเป็นขาลงหมดตอนนี้ ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะดรบัณฑิตนะคะแล้วก็พบกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะดรบัณฑิต
ยินดีครับยินดีครับ สวัสดีครับ